สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่บนสะพานลอยนะคะ แล้ว เราจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ข้างหน้านี่นะคะ เป็นทุ่งดอกผักกาดค่ะ แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าข้างบนนะคะ ข้างบนเป็น <laughs> ไม่มีแดดนะคะ โอเค วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ ยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ แต่ว่า ดอกเขา น่าจะไม่นี่แล้วค่ะ ตรงนู้นนะคะเหลืองๆนู่นก็ใช่นะคะ เป็นดอกผักกาดนะคะ เป็นทุ่งผักกาดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ ตรงใกล้ๆป่านู้นนะคะ ก็เป็นทุ่งผักกาดนะคะ อันนี้เป็น บ้านนะคะ อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังเราเป็นโรงงานนะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะ พาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆกันค่ะ นั่นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะผักกาดทุ่งผักกาดนะคะ โอเค เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นทุ่งผักกาดค่ะ แต่ว่า ดอกของเขาจะหายไปนะคะ เพราะว่า ที่นี่จะมีดอกผักกาดที่ผสมนะคะ เป็น ดอกสีขาวเนี่ยนะคะ แล้วก็มีดอกสีเหลืองค่ะ แต่ว่า ยังมีตัวนี้อยู่นะคะ ก็คือ หนอนนะคะ หรือว่า แมงบงนะ ทำไม ถึงพูดเสียงดังเหมือนตะคอกนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างถนนนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยจะ ขอใช้เสียง ให้มันดังกว่าปกตินิดนึงนะคะ นี่นะคะ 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 สีขาวแล้วก็ไม่สีเหลืองค่ะ แต่ว่า หนอนลงนะคะ หนอนลงมากเลย ทางนู้นตรงนู้นนะคะ หนอนเยอะมาก นู่นนะคะ จะเป็นกว้างไปนู่นเลยนะคะ กว้างไปนู่นเลยนะคะ นู่นนะคะ ตรงฝั่งนู้นนะคะ ก็คือ รถไฟนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ออกสีม่วงๆค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ออกสีม่วงๆนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเดินไปด้านนู้นนะคะ อุ้ย อันนี้คือ หุ้มนะคะ หรือว่า เป็น แมลงตระกูลผึ้งนะคะ เขาก็ยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนะคะ ตรงนู้น เห็นไหมคะ รถไฟ สีขาวๆนั่นนะคะ นะคะ อันนี้คือที่ใหม่นะคะ พอดีเขาปลูกช้าเกินไปนะคะ แล้วก็ พอปลูกช้าหนอนก็จะลงนะคะ นะคะ อันนี้เป็นสี อันนี้ออกสีม่วงค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ แต่ว่า นี่นะคะ โอ้ย กล้องก็ถ้าเกิดว่าซูมแล้วก็นี่นะคะ เย้ แดดออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ฟ้ากว้างๆนะคะ ข้างๆด้านนี้เป็น ต้นของ นี่นะคะ เป็นของ เขาเรียกอะไรนะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้นะคะ ตรงจุดนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ข้างทาง ข้างถนนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เห็นนะคะ เห็นตั๊กแตนไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตั๊กแตนนะคะ เอา ตั๊กแตนค่ะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่นะคะ เราจะ เราเห็นว่าตอนนี้ใบไม้ ร่วงลงแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ คิดว่ามันสวยค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เห็นนะคะ สวยมาก นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ พุ่มของดอกกุหลาบป่านะคะ หรือว่า Hagebutte นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งพุ่มนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนั่นอีกนะคะ ส่วนตรง เขียวๆตรงนี้น่าจะเป็น ข้าวสาลีนะคะ หรือไม่ก็เป็นหญ้าสำหรับให้อาหารสัตว์ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะใบไม้เริ่มเป็นสีนี่แล้วนะคะ นะคะ เป็นสีนี้แล้วนะคะ แต่ว่าที่เห็นเป็นจุดดำๆนี้น่าจะเป็นเชื้อรานะคะ นะคะ นะคะ บางต้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ สวยมาก โอ้ สวยมาก เพื่อนๆเห็นขมุกขมัวตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะคะ แล้วนกก็จะบินลงมาอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยสวยอ่ะ มากเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ